นี่ครับพี่น้องหมกปลาลูกคอกนี่ นี่เกียงหน่อยครับ หมกหมกเสียบๆนี่ น้ำปลาแดกจักหน่อย นี่ครับ ผงนัวใส่ไป เมนูบ้านๆ ไปพักกันครับ นี่ก็อิ่มแล้ว ใส่ผักติ้วน้ำ นี่ ลูกโดดลูกโดด ผักกระแยงครับขาดไม่ได้ นี่ กระแดงเยอะๆ คนเลยพี่น้อง เนี่ย หมกปลาลูกคอก <laughs> เนี่ย ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวไปหมกกัน นี่ครับพี่น้อง สูตรไฟครับ หมกหมอหมกหมอ นี่เป็นตองห้องตั้งแต่ ปั๊บ น้ำหยอดจักหน่อยครับ ก็ พอ ฝาอะไรครับ นี่ จ้ะหมกกันมานี่ มา อันนี้ปิดไว้ครับ ปั๊บนี่ มา หลังจากที่ใช้เวลาหมกโดนเติบ เปิดเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ ปั๊บงาน นี่ ยังไงสีสัน พอดีจำจุจุ <laughs> มากินน้ำกันครับ